ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บี น้ำทิพย์ทนไม่ไหวหลังเจออดีต FC ป่วนไอจีไม่เลิกนาน 3 ปี เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคม บี น้ำทิพย์ จงรัชตะวิบูลย์นักร้องนักแสดงนางแบบสาว เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกสุโกศลทองแก้มแก้ว เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีโดนบุคคลประมาณ 8 บัญชี เข้ามาแสดงความคิดเห็นลักษณะคุกคาม หมิ่นประมาท ในแอปพลิเคชัน Twitter และใน Instagram ซึ่งบีน้ำทิพย์เคยมาแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อ 15 นาฬิกาวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ บีน้ำทิพย์กล่าวว่าวันก่อนตนมาพบพนักงานสอบสวนแล้วครั้งหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิง วันนี้ได้รวบรวมหลักฐานที่โดนคุกคามเพิ่มเติม มามอบให้พนักงานสอบสวน กรณีที่โดน Twitter และ Instagram ที่เข้ามาก่อกวน ดิสเครดิตเรื่องธุรกิจชีสเค้กที่ตนทำอยู่ ตนได้โพสต์ลงใน IG แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากกิน ต่อจากนั้นก็มีคนที่เจตนาไม่ดีเข้ามาแสดงความคิดเห็น ไม่อร่อย อย่าแดก ชีสเค้กสกปรก ซึ่งตนจำได้ว่าเขาก่อกวนมาตลอด 2-3 ปีแล้ว ตนก็สงสัยว่าเขาอาจจะเป็นอดีตแฟนคลับเราที่เคยเป็นแล้วไม่พอใจ ทางด้านร้อยตำรวจเอกสุโกศลกล่าวว่า รับรายละเอียดจากผู้เสียหายไว้ รวมกับที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนนี้จะประสานให้ร้อยตำรวจเอกประมุขฝ่ายสืบสวนสอบสวนฝ่ายเทคนิค หาตัวผู้กระทำผิดและประสานสนับสนุนข้อมูลให้สภ.ปากเกร็ดในเรื่องคดีหมิ่นประมาทด้วย